มะละกอดิบนะคะมะละกอดิบกับมะละกอสุกควรกินแบบไหนดีกว่ากันนะคะ มะละกอดิบ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่ามะละกอเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในการรับประทานในหลายๆรูปแบบ ทั้งแบบทานดิบและทานสุกนะคะ สรรพคุณของมะละกอดิบ ก็คือ ช่วยในการคลายร้อนดับพิษไข้ มะละกอดิบมีฤทธิ์เย็นนะคะมีฤทธิ์เย็นช่วยลดการร้อนลดความร้อนในร่างกายแก้ไข้ เป็นยานะคะ กึ่งยาระบายอ่อนๆช่วยย่อยอาหารนะคะเอนไซม์ปาเปนในมะละกอดิบ ช่วยย่อยโปรตีนลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยรักษาแผลและป้องกันโรคกระเพาะนะคะ มะละกอดิบจะช่วยเคลือบกระเพาะอาหารลดการอักเสบ รักษาและป้องกันโรคกระเพาะได้นะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน วิตามินซีในมะละกอดิบช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิดโรคหวัดและอาการไอ นะคะ ช่วยขับปัสสาวะชะล้างผนังลำไส้ ช่วยขับปัสสาวะล้างสารพิษในลำไส้นะคะ และข้อบำรุงกำลัง มะละกอดิบอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆช่วยบำรุงร่างกายเพิ่มพลังงานนะคะ ปรับสมดุลมะละกอดิบจะช่วยปรับสมดุลร่างกายบำรุงระบบต่างๆทีนี้ก็ควรระวังของการรับประทานมะละกอดิบ ก็คือ ไม่ทานมากเกินไป อาจจะทำให้ท้องเสียได้ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะคะเพราะบางทีทานแล้วอาจจะทำให้ถ่ายบ่อย นะคะ เมื่อเรารู้สรรพคุณของมะละกอดิบแล้วเราเข้ามาดูสรรพคุณของมะละกอสุกกันบ้างนะคะ ผลไม้รสหวานอุดมด้วยคุณค่านะคะแต่ทานมากไปก็ไม่ดีอะไรทุกอย่าง ถ้ามากเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะคะทีนี้มะละกอสุกเป็นผลไม้ที่ทานได้ง่ายรสชาติหวานเต็มไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมีอะไรบ้างก็คือมีวิตามิน A วิตามิน A จะช่วยบำรุงสายตาช่วยให้มองเห็นในที่แสงสว่างและแสงน้อยได้ดี มีวิตามินซีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคหวัดและโรคต่างๆโพแทสเซียม ควบคุมความดันโลหิตเบต้าแคโรทีนเป็นสารช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยและมีใยอาหารช่วยระบบขับถ่ายลดอาการท้องผูก เรารู้สรรพคุณของมะละกอดิบมะละกอ สุกกันแล้ว มะละกอสุกนะคะก็ยังมีฤทธิ์ร้อน นะคะยิ่งสุกมากก็ยิ่งร้อนมากมีน้ำตาลสูงเอนไซม์ปาเปนที่ช่วยอาหารมีน้อยกว่ามะละกอดิบมากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสุกหรือดิบก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่ว่าอย่าทานให้เยอะนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ